แม่โทรมา
ว่าไง
สวัสดีครับแม่ ครับ น้ำท่วมเหรอครับแม่ อ๋อ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาใหม่ก็ได้นะครับ ครับครับครับสวัสดีครับ แม่จะเข้ามาพี่ติ๊กแม่ทำกับข้าวมาฝากแต่เข้ามาไม่ได้น้ำท่วมตอนนี้
โอ้ ยมันจะไปยากอะไรเดี๋ยวนี้นะ
ยังไงครับพี่ติ๊ก
เดี๋ยวนี้นะถ้ามาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันนะเกี่ยวกับการเฝ้าระวังน้ำท่วมจะรู้ได้เลยนะว่าตรงไหนน้ำท่วมรถผ่านได้ผ่านไม่ได้นะมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะมีสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียว
ครับ ครับ
สามารถบอกแม่ได้เลยดูผ่านมือถือ
แม่ก็สามารถดูได้ในมือถือเลยเหรอ
ดูได้เลยดูได้เลย
โอ้แล้วทำไมพี่ติ๊กไม่บอกตั้งแต่ก่อนหน้านี้หน่อยครับ
เอา ก็ไม่ได้ถามพี่นี่
โอ้ยลืมครับคุณผู้ชมผมลืมว่ามีพี่ติ๊กอยู่ที่คณะวิศวะแต่ก่อนอื่นทักทายคุณผู้ชมก่อนนะครับ สวัสดีครับผมทักษิณ บวถาครับ
สวัสดีค่ะพี่ติ๊กกันทิลาพักสดมีสกุลภักดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยครับเมื่อสักครู่นี้คุณแม่โทรมาคุณผู้ชมครับและพี่ติ๊กแม่โทรมาแม่ทำกับข้าวมาฝากเป็นแกงหน่อไม้สดๆร้อนๆเลยครับแต่อดไม่ได้กินนะวันนี้ครับเพราะว่า
เปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ อยากกิน ทำไมอ่ะ
เดินทางจะเข้ามาในตัวเมืองขอนแก่นแต่น้ำท่วมแล้วรถติดยาวเลยคงเข้ามาไม่ได้แล้วครับ
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเลยนวัตกรรมของอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์วันนี้จะพาไปดูเกี่ยวกับการเฝ้าระวังน้ำท่วมนะผ่านแอปพลิเคชันผ่านมือถือสามารถบอกแม่ได้เลยแล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถรู้ได้เช่นเดียวกัน
ตอนนี้เราสามารถมีนวัตกรรมที่เป็นการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมในจุดต่างๆของขอนแก่นเลย
ใช่
คุณแม่ก็ดูได้เหรอครับ
ดูได้ดูได้ดูได้วันนี้จะพาไปดูนะคะนอกจากนวัตกรรมนี้แล้วนะแอปพลิเคชันพี่ยังแถมอีกสำหรับรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยยังมีนวัตกรรมเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำประปาให้เป็นน้ำดื่มบริสุทธิ์ได้ด้วยนะ
อ๋อ ครับ โอ้โห
ซึ่งน่าสนใจมากทีเดียว
เป็นกิจกรรมที่วันนี้ภาพรวมหลักๆเนี่ยผมดีใจและอย่างน้อยอุ่นใจให้แม่ได้มีแอปพลิเคชันแจ้งเตือนน้ำท่วมและยังมีในพื้นที่หลายๆพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นและพื้นที่ภาคอีสาน
ค่ะ ค่ะ
ประสบกับปัญหาน้ำกร่อยดื่มก็ไม่ได้พี่ติ๊กทำอะไรก็ยากลำบากแต่ว่าที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มาทีไรไม่พลาดคุณผู้ชมครับมีแต่เรื่องราวดีๆเลยเป็นนวัตกรรมการกรองน้ำจากน้ำประปานี่แหละครับเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ดื่มได้ด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องให้พี่ติ๊กพาไปแล้วครับ
เดี๋ยวพาไปชมในรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยในวันนี้เลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ในระบบเมมเบรนของเรามีอัตราการไหลเท่าไหร่ มีค่าคุณภาพน้ำที่ผลิตได้เท่าไหร่
ตามที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของประเทศและช่วยเหลือสังคม ในวันนี้จะขออนุญาตเล่าถึงโครงการวิจัยและนวัตกรรมที่สำคัญ 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการผลิตน้ำดื่มน้ำประปาที่มีคุณภาพสูงและก็ราคาประหยัด ซึ่งผลงานนี้ก็เป็นผลงานของท่านอาจารย์สุรพลที่อยู่สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ซึ่งในการทำวิจัยนี้เป็นการทำวิจัยเพื่อตอบโจทย์แทนน้ำสะอาดน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำ ทำให้ทีมคณะวิจัยสามารถสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์สังคม แล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นมีน้ำดื่มที่สะอาด แล้วก็สามารถผลิตได้ในราคาที่ถูกและประหยัดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ ที่มีปัญหาภัยแล้งต่างๆ ที่จะช่วยทำให้มี อุปกรณ์ในการผลิตน้ำดื่มที่สะอาดให้กับประชาชนนะครับ ส่วนเรื่องที่2ก็เป็นผลงานวิจัยของท่านอาจารย์สุภสิทธิ์คนใหญ่นะครับ ผลงานนี้ก็เป็นเรื่องของปัญหาที่เราพบทุกปีเลยครับ คือเรื่องปัญหาน้ำท่วม นั้นในการที่เราจะทราบว่าพื้นที่ใดนั้นมีปัญหาน้ำท่วมหรือไม่ เพื่อให้มีสัญญาณเตือนภัยให้กับประชาชนในการป้องกันหรือว่า หลบภัยต่างๆที่เกิดขึ้น นั้นทางอาจารย์ก็ได้สร้างเขียนโปรแกรมนวัตกรรมขึ้นมา เพื่อเป็นการเตือนภัยเรื่องน้ำท่วมว่าจะเกิดขึ้นที่ใดอย่างไรเมื่อไหร่ทำให้เราสามารถเข้าไปแก้ปัญหาบริหารจัดการ และก็ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ก็ถือว่าเป็นงานวิจัยอีกด้านหนึ่งที่ในการแก้ปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ครับ
ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเกริ่นมาแล้วในเบื้องต้นนะครับซึ่งความพิเศษของเทปนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์ไม่ได้มีแค่นวัตกรรมนิดหรือ2หรือ3ไม่ได้มีแค่นี้
ใช่ไม่ได้มีแค่นี้มีเยอะมากๆค่ะ
มีเยอะกว่านี้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ
เป็นนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำนะคะที่เอาน้ำประปานะคะมาทำเป็นน้ำดื่มนะคะเป็นน้ำดื่มบริสุทธิ์เลยทีเดียว
ครับ โอ้โห
ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พี่สนใจมากนะคะสนใจ
ดื่มได้ไหมอันนี้คือดื่มได้จริงไหม
ดื่มได้ดื่มได้ดื่มได้โอ้โห
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นยังไงนะคะวันนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดรสุรพลพดุงทนนะคะอาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและก็คุณแก้วจากไซปาร์คนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนในเรื่องของการทำโปรเจกต์นี้ของอาจารย์นะคะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเราก็ต้องมาสวัสดีทั้งสองแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณแก้วครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับซึ่งก่อนอื่นต้องบอกว่าอย่างที่เกริ่นไปแหละคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนวัตกรรมคือมาถ่ายวันเดียว2วันนี้ไม่จบพี่ติ๊ก
ค่ะ ไม่จบเยอะมากๆค่ะเยอะมากๆ
พ่วงไปเป็นปีครับ
ใช่
วันนี้เป็นเรื่องที่เราเกริ่นไปแล้วว่าการนำน้ำบางพื้นที่ในภาคอีสานเราเกิดปัญหาน้ำกร่อย
ถูก ค่ะ
ดื่มก็ไม่ได้ทำอะไรก็ยากลำบากจังเลยอาจารย์จุดเริ่มต้นของการนำนวัตกรรมตัวนี้มากรองน้ำเกิดขึ้นได้ไงครับ
ใช่
ครับก็คือตอนที่เราทราบกันดีก็คือภาคอีสานเรา
ครับ
เกือบทั้งภาคเลยนะครับ ถ้าเราดูจากแผนที่น้ำบาดาลจะเห็นได้ว่ามันมีน้ำปล่อยกระจายอยู่ทั่วไปหมด
ค่ะ
แล้วน้ำแหล่งน้ำผิวดินก็มีน้อยนะดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้น้ำบาดาลออกมาใช้ในการดื่มในกระบวนการผลิตของในภาคอุตสาหกรรมต่างๆเรา
อืม
จะรอให้ฝนตกก็ไม่ได้เพราะว่า
มีน้อยมากครับ
ครับ
ก็บางทีไม่มีใช่ไหมคะแต่ฝนตกมันน้อยมันแล้ง
ใช่ครับใช่
นานๆนานๆ
แล้งอะไรเงี้ย เห็นไหมพี่ชอบมากเลยอ่ะเอาน้ำประปาเนอะอยู่บ้านแล้วมาทำน้ำดื่มเนี่ยเป็นคือวันนี้ก็มาสัมภาษณ์แล้ววันนี้ต้องเจาะลึกให้กับทุกคน
ไม่ ตอนแรกนะทราบมาว่าคุยกับพี่ติ๊กมาก่อนหน้านี้พี่ติ๊กบอกเอ๊ะอยากได้เครื่องกรองน้ำไปทำที่บ้านจังเลย
ค่ะ ใช่ ถูกถูก
ทำยังไงดีคือนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนแล้ว
ค่ะ
เรายังสามารถพ่วงไปได้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายในชุมชนบางคนมีกำลังที่จะนำเครื่องนี้ ไปไว้ในพื้นที่ทำในเชิงธุรกิจก็ได้แต่ต้องมาถามต่อกันในเรื่องของกระบวนการทำงานของเครื่องนี้การทำงานเป็นอย่างไร
ค่ะ อือฮึ ใช่
พูดถึงในเรื่องของทั้งกรณีที่อยากจะทำขาย
ครับ
หรือกรณีที่อยากจะเอาไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่น้ำกร่อย
ครับ
ค่ะ
ครับหรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่
อืม
ยังไงครับอาจารย์
คือเครื่องกรองน้ำที่เราทำเนี่ยจะเป็นขนาด 6,000 ลิตรต่อวันขึ้นไป อันนี้เหมาะสำหรับโรงเรียนเหมาะสำหรับน้ำดื่มชุมชนต่างๆ
ครับ
อืม
อุตสาหกรรมเนี่ยทำได้แน่นอนนะครับ
อืม
คือเราเน้นที่มีขนาดใหญ่เพราะว่ามันมีความ ปัญหาต่างๆตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียร
ครับ
นะครับหลักๆก็คือเน้นไปที่การเอาน้ำกร่อยเข้ามา ผลิตเป็นน้ำดื่มได้ซึ่งเครื่อง RO ที่ใช้โดยทั่วๆไปจะค่อนข้างจะมีปัญหา
อื
ในการกรอง
ม
คือจริงๆแล้วพูดถึงเรื่องปัญหาน้ำนี่ไม่ใช่เฉพาะน้ำกร่อยนะพี่ติ๊ก
ค่ะ
น้ำประปาทั่วไปที่เราอาจจะมองว่าเอ๊ะเรา มันไม่สะอาดขออนุญาตอาจจะไม่สะอาดในสายตาเรา
อืม ใช่
อาจจะมองว่าเป็นน้ำฝนนี่แหละที่เราลองไว้ในตุ่ม
อืมอืมค่ะ
เอามากรองได้ไหมครับอาจารย์
กรองยิ่งง่ายเลย
ยิ่งง่าย
ถ้าเป็นน้ำที่มีความเค็มน้อยเนี่ยก็จะกรองได้ง่ายกว่าแต่ว่าน้ำที่เราสนใจตรงนี้เป็นน้ำที่มันมีความเค็มขึ้นมามากกว่าปกติอย่างในกรณีที่แบบกรุงเทพอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องน้ำเค็ม
อืม
ครับ
แม่น้ำประปามันจะเป็นช่วงๆนะที่เคยได้ข่าวไหมครับว่า
อืม ค่ะ
ครับ
มันมีปัญหา
ก็คือแก้ไขปัญหาตรง
อืม
แก้ไขปัญหาตรงนี้เลยมีความนิ่งๆเลยคุณภาพน้ำก็
นี้แหละ ขั้น
จะมีค่าเขาเรียกค่าความเค็มมันจะน้อยมากๆเลยนะครับ
พี่มีประสบการณ์ตรงนะคะอาจารย์นี่ขอแทรกเข้าไปก็เหมือนซื้อเครื่องกรองน้ำเนาะแล้วน้ำเป็นขุ่นๆขาวๆอาจารย์มันคืออะไรแบบนั้นซื้อมาก็แพงอยู่นะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ไม่ได้เลย
คือ ดื่มไปแล้ว
ไม่ดื่มไม่กล้าดื่มเลยอ่ะมันเป็นสี
<laughs>
คือมันเป็น
ขาว
ครับ
หินปูน
ๆอืม
ครับ
นี่คือปัญหาที่มันมาพร้อมกันซึ่งต้องเอาออกก่อน
อืม
นะครับก็คือสิ่งที่เราทำก็คือว่าการที่เราเอา
อืม
กำจัดหินปูนก่อนด้วยเรซินครับแล้วจากนั้นเนี่ยน้ำที่ไม่มีหินปูนเอาเข้าเครื่อง
ค่ะ อืม
RO เครื่องกรองทีนี้มันจะได้น้ำดีออกมานะครับขั้นต่ำประมาณ 50% แล้วก็
อ๋อ
มันจะมีน้ำทิ้งถ้าเป็นทั่วๆไปเอาน้ำทิ้งเนี่ยทิ้งลงไปในน้ำเลย
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเอามาวนกลับมาใช้ล้างตัวเรซินก่อนเรซินตัวที่ใช้กำจัดหินปูนนะครับ
อืม อ๋
ครับ
ภาพรวมๆก็ทำให้
อ
ต้นทุนเนี่ยลดลงไปได้ 40% เลย
โอ
นะครั้บยืดอายุการใช้งานของ
เยี่ยมมาก
membrane ได้
ครับ
อืม
เรซินเนี่ยก็ได้เช่นกัน
ก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายฟังจากลักษณะการ
พี่ต้องจองแล้วล่ะพี่ต้องจองแล้วพี่ต้องจองแล้ว
อันนี้คือ
ฉันอยากได้
เห็นไปคุยหลังไมค์เมื่อกี้นี่คือขอติดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เขาติดต่อไปแล้วค่ะนะคะก็สั่งกับอาจารย์ไว้นะคะ
ในมุมมองของด้านความปลอดภัยครับอาจารย์เราจะมีความไว้ใจได้ยังไงว่าหรือ
ครับ
อืม
มีอะไรการันตีมีหลักประกันว่าน้ำดื่มหรือว่าน้ำที่เรากรองมาแล้วเนี่ยปลอดภัยจริง
คือทุกๆโรงน้ำเนี่ยนะครับเขาจะต้องมี
อืม
มาตรฐานอย. เราจะต้องส่งตัวอย่างตรวจวัดตามมาตรฐานอย.เลย
ครับ
ว่าคุณภาพต่างๆได้ตามมาตรฐานหรือไม่
ซึ่งเราก็ผ่าน
แน่นอนว่าต้องผ่านแน่นอน
อ๋อ
ไม่มีปัญหา
ราคาเข้าถึงได้ไหมครับเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าพี่ติ๊กจองไปแล้วหนึ่งเครื่อง
จองค่ะ
ต้องสองเครื่องนะเพราะให้ผมหนึ่งเครื่องนะ
อ่า ได้เลย
ราคาเท่าไหร่ครับ
คือราคา 6,000 ลิตรเนี่ยนะครับถ้าขายอยู่ ในท้องตลาดทั่วๆไปแล้วกันมันเป็นระบบที่ง่ายๆเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่ประมาณ6-7 หมื่นบาท
อืม
อืม
แต่ในส่วนที่ผมทำเนี่ยเราเพิ่มระบบ automation เข้าไป ระบบควบคุมเข้าไปอัตโนมัติ
ครับ
คือไม่ต้องใช้ช่างอะไร ดูแลกดปุ่มเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยครับก็ในราคาอยู่ที่
อืม
80,000 ถึง 90,000 บาทขึ้นอยู่กับ
อืม
option
นวัตกรรมตัวนี้เราเริ่มตอนนี้เริ่มออกไปใช้งานในพื้นที่ไหนมาบ้างแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้ก็ไปติดตั้งเป็นระบบใหญ่ๆเลยสำหรับน้ำอุตสาหกรรมขนาด
ครับ
3,000 ลิตรอยู่ที่ขอนแก่น
อ๋อ
ครับจริงๆผมทำมาได้ประมาณ2 ปีที่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็ ตั้งแต่ระบบที่มี automation ต่างๆ ในตัวควบคุมเนี่ยนะครับ เราไปติดตั้งที่โรงงานน้ำที่ชลบุรี
อืม
เขาก็สนใจในการที่ เราทำเครื่องต้นแบบแล้วเอาไปให้เขาทดลองใช้3
ครับ
เดือน
อืม
อืม
แล้วก็เขาก็เลยเริ่มสั่งว่าเขาอยากจะทำโรงงานน้ำ
อืมเห็นไหมเข้าถึงง่าย
ซึ่งโดยส่วนตัวในการทำการเริ่มต้นการคิดค้นการวิจัย
ครับ
มองว่าอาจารย์อาจจะทำคนเดียวไม่ไหว
ครับ
ต้องมี partner หรือว่ามีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยนั่นคือ Sci-Park คุณแก้วในส่วนของ Sci-Park เนี่ยเราเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมโครงการนี้ยังไงอะครับ
ค่ะก็สำหรับโครงการนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยก็ได้ติดต่อมานะคะแล้วก็ เราก็ได้คุยกับอาจารย์นะคะอาจารย์ก็สำหรับโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการสนับสนุนกลไกการทำงานวิจัยกับภาคเอกชนนะคะโดยที่ ในโครงการนี้ค่ะจะเป็นโครงการที่เป็นBig Impact สักนิดหนึ่งค่ะพอทำแล้วจะเกิดประโยชน์กับชุมชนทำแล้วก็จะเกิดประโยชน์กับสังคมมากขึ้นหน่อยนิดหนึ่งนะคะซึ่งก่อนที่จะมาเป็นโครงการนี้เนี่ยค่ะจะต้องผ่านหลักเกณฑ์อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะอย่างเช่นโครงการนี้มีจุดเด่นอยู่ที่ว่าก่อนที่จะมาเป็นงานวิจัยเนี้ยค่ะอาจารย์ได้ผ่านการทดสอบหรือศึกษาความเป็นไปได้ของระบบก่อนนะคะโดยมีทุนสนับสนุนจากภาครัฐมาแล้วส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ
นะคะเสร็จืแล้ว
ม
หลังจากนั้นนะคะก็ได้รับอนุสิทธิบัตรนะคะพอได้รับทุน อนุสิทธิบัตรแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะก็ได้รับคัดเลือกเป็นโจทย์ให้กับนักศึกษาในการ
อืม
ประกวดแผนธุรกิจนะคะหรือว่าโครงการ R2M นั่นเองค่ะเสร็จแล้วก็ถึงจะได้รับคัดเลือกมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทำโครงการ วิจัยร่วมกับภาคเอกชนนะคะก็คือ Co-Research ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอวนะคะโดยมีกปวนะคะเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็มีอุทยานวิทยาศาสตร์ในการดำเนินการรับผิดชอบในภูมิภาคค่ะ
อ๋อ อืม อืม
ก็เป็นพี่เลี้ยงหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเพราะว่าอย่างที่ทราบกันมา
ค่ะ
Sci-Park หรือว่าอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็คือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จธุรกิจ SME หลากหลายโครงการก็มาปรึกษากันได้พูดคุยกันได้
ใช่ สตาร์ทอัพด้วยนะอืม
ใช่ครับอาจารย์ครับเวลาน้อยมากอยากคุยต่อนานกว่านี้เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยเมื่อกี้พี่ติ๊กก็จองไป1เครื่องผมแอบจองไป1เครื่อง
ครับ
มีราคาพิเศษไหมครับเป็นการช่วยเหลือชุมชนสังคม
คือในกรณีที่เป็นการช่วยเหลือเนี่ยเรายินดีนะครับ
ครับ
ทำในเฉพาะต้นทุน
อืม
เราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
ผมขอให้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นช่องทางการติดต่อ
<laughs> ใช่แล้ว
ครับ
ติดต่อตรงไหนอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้อยากถามลึกกว่านี้ถามได้คอมเมนต์นี้ก็ได้ที่รับชมอยู่ตอนนี้มีช่องทางการรับชมช่องทางการติดต่อที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ใช่
ติดต่อที่สาขาวิชาแล้วกันนะครับสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกนวัตกรรมที่ผมเชื่อว่าตอนนี้เป็นการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วเป็นนวัตกรรมที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เข้าถึง
ค่ะ
เข้าใจพี่น้องประชาชนและชุมชนจริงๆอย่างน้อยก็มีความเป็นอยู่ที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมีความสุขได้ดื่มน้ำสะอาดปลอดภัยขาดไม่ได้ก็เป็นพี่เลี้ยงทางไซปาร์คที่สนับสนุน
ถูกค่ะ ใช่ ค่ะ
ให้ข้อมูลมีเจ้าหน้าที่วิจัยต่างๆสนับสนุน ทางไซปาร์คอยู่แล้ว
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะคะที่มีหน่วยงานนะคะเข้ามาสนับสนุนในงานวิจัยของอาจารย์หลายๆท่านนะคะซึ่งนักวิจัยของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะก็ยังมีอีกเยอะมากๆนะคะก็หลังจากที่คุยกับอาจารย์สุรพลไปเดี๋ยวเราจะไปดูอีกนวัตกรรมหนึ่งนะคะนั่นก็คือแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเฝ้าระวังน้ำท่วมนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะก็ติดตามได้ในช่วงต่อไปนะคะ
ครับสำหรับเครื่องตัวที่เราได้พัฒนาขึ้นนะครับเป็นการใช้ระบบ control อุตสาหกรรมเอานำไปใช้ในตัวเครื่องกรองที่มีขนาดกระทัดรัดนะ เราเป็นเหมือนกับเหมือนเครื่องซักผ้าหรือตู้เย็นเลยนะครับก็คือเสียบต่อน้ำเข้าแล้วก็เปิดสวิตช์เนี่ยกดปุ่มแล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องใช้โอเปอเรเตอร์ในการที่จะ มาทำมาเฝ้ามาอะไรทั้งหมดนะครับก็ คนที่สนใจในการที่จะเอาไปใช้งานเนี่ยใช้งานได้หลากหลายนะครับหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมน้ำ นะครับ ราคาเนี่ยเนื่องจากระบบ control จะมีส่วนต่างเพิ่มประมาณ 10-20% นะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการแพงมากเพราะว่าไม่ได้ ประหยัดในเรื่องของค่าโอเปอเรเตอร์ค่าอะไรได้เยอะนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำที่ได้จะได้มากกว่าต่อรอบนะครับอันนี้ปริมาณน้ำต่อรอบของตัวที่ผ่านตัวกรองของเรซินเนี่ยจะได้มากกว่าเกลือที่ใช้จะใช้น้อยกว่าน้ำทิ้งจะมีค่าเกลือน้อยกว่านะครับก็ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือติดต่อที่ผมโดยตรงก็ได้ครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ 0909469532 นะครับส่วนหรือว่าติดต่อมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะขายอยู่ที่ คณะวิศวะนะครับ
ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูนวัตกรรมที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเป็นเครื่องกรองน้ำจนมาเป็นน้ำดื่มที่สะอาดมากๆเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ปัจจุบันนี้ถือว่าสำคัญกับชีวิตเป็นปัจจัย
ใช่ค่ะ
4 และ 5 ไปแล้วเครื่องดื่มน้ำเครื่องกรองน้ำและอีกหนึ่งปัญหาตอนนี้ครับในพื้นที่ภาคอีสานก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อย่างล่าสุดที่ผมไปมาคือที่จังหวัดชัยภูมิครับเป็นอิทธิพลจากพายุเตียนหมู่เป็นมวลน้ำมหาศาลเลย
อืม
ไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
ก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในการเป็นอยู่หลากหลายอย่างพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย
อืม
ครับซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มีความสำคัญมากๆครับพี่ติ๊ก
ค่ะ ใช่ค่ะก็มาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะนั่นก็คือนะคะทางภาควิชาวิศวกรรมเกษตรของเรามีนักวิจัยของเรานะคะนั่นก็คืออาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.สุภสิทธิ์คนใหญ่นะคะซึ่งได้พัฒนาแอปพลิเคชันนะคะเกี่ยวกับการเตือนภัยน้ำท่วมนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้อาจารย์มานั่งอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมครับอาจารย์ครับและพี่ติ๊ก
อืม
น้ำท่วมก็ส่งผลกระทบต่อหลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสาน
ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่เราก็อยากจะนำนวัตกรรมต่างๆซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยเฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมีนวัตกรรมที่ตอนนี้กำลังอินเทรนด์เลย
ใช่
คืออะไรครับอาจารย์ฮะ
เป็น แอปพลิเคชันในการเตือนภัยน้ำท่วมของจังหวัดขอนแก่นครับ ครับ ในส่วนนี้ที่มาที่ไปของเราเริ่มจากโครงการ Smart City ของทางจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็มองเห็นถึงปัญหาว่าปัจจุบันเนี้ย การเกิดน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วเราจะทำยังไงหรือว่าเราจะมีนวัตกรรมยังไงที่ใช้ในการเตือนภัยได้นะครับเราก็เลยพัฒนา จุดเตือนภัยน้ำท่วมโดยการทำเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับซึ่งแต่ละจุดเนี่ยเราก็จะทำการศึกษาร่วมกับทางเทศบาลขอนแก่นนะครับเพื่อดูพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมในจังหวัดเรานะครับก็จะมีอยู่ประมาณ10 จุดด้วยกันนะครับซึ่ง10 จุดตรงนี้เราก็เอาเครื่องเตือนภัยเนี่ยหรือว่าเซ็นเซอร์วัดน้ำท่วมของเราเนี่ยไปติดตั้งนะครับซึ่งมันก็สามารถวัดค่า ปริมาณน้ำฝนได้นะครับแล้วก็วัดระดับความสูงต่ำของปริมาณน้ำในท่อระบายน้ำหรือในพื้นที่น้ำท่วมได้นะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะเขียนเป็น โปรแกรมขึ้นมาถ้าฝนตกกี่มิลลิเมตรจะได้ปริมาณน้ำเท่าไหร่หรือว่าจะมีความลึกของน้ำเท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็จะไปคำนวณเป็นมวลน้ำออกมานะครับว่ามวลน้ำที่เกิดขึ้นณเวลานั้นจะเกินขีดความสามารถของพื้นที่นั้นหรือเปล่านะฮะถ้ามันเกินอย่างเงี้ยมันก็จะมีระบบแจ้งเตือนขึ้นมาซึ่งเราก็เซตไว้เป็นเขียวเหลืองแดงนะครับถ้าเขียวนี่ก็คือท่วมปกติรถสามารถสัญจรได้นะครับถ้าเหลืองอย่างเงี้ยก็แสดงว่าระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นละเริ่มต้องระวังนะครับถ้าแดงอย่างนี้นะครับก็คือว่ารถสัญจรผ่านไม่ได้แล้วครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆแล้วก็เราได้ทำมาแล้ว
แอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นการโชว์ที่ทั้งเป็น คอมพิวเตอร์ PC ที่ตั้งโต๊ะแล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือด้วย
ครับ
พื้นที่ในการโชว์ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมปริมาณน้ำเยอะโชว์ครอบคลุมจังหวัดไหนบ้างครับ
ในส่วนนี้เราโครงการเราเริ่มต้นที่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับก็คือ
อืมค่ะ
เราร่วมกับเทศบาลขอนแก่นนะคณะวิศวกรรมร่วมกับ
ครับ
เทศบาลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูจุดที่น้ำท่วมประจำนะครับว่ามันมีจุดไหนบ้างนะครับในจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยจะมีจุดเสี่ยงน้ำท่วมด้วยกันอยู่ทั้งหมดประมาณ10จุดด้วยกันนะครับ
10 จุดตอน
ครับ
10 จุด
นี้
ใช่ครับครับแล้วก็
อืมพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะอาจารย์ว่า10 จุดมีที่ไหนบ้าง
ครับ ที่เห็นชัดเลยก็คือหน้ามหาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถนนมิตรภาพค่อนข้างจะสูงแล้วก็
อืม ค่ะ
บึงหนองโคตรเนาะก็จะอยู่ปลายทางเพราะฉะนั้น
อืม
ถนนมิตรภาพมันสูงน้ำก็จะไหลจากมิตรภาพลงไปสู่บึงหนองโคตรนะครับ
ค่ะ อืม
ในอีกจุดหนึ่งก็จุดแถว ซอยสวัสดีถนนมิตรภาพที่เลยจากมหาลัยขอนแก่นออกไปนะครับตรงนี้ถนนมิตรภาพก็สูงเหมือนกันนะครับมันก็จะมีน้ำขังอยู่แล้วน้ำก็จะไหลจาก
ครับ
ทางมิตรภาพเนี่ยลงไปทางบึง อะไรนะคุณ
บึงกสิกรทุ่งสร้าง
ใช่กสิกรทุ่งสร้างไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณที่ทางน้ำผ่านนะครับเพราะฉะนั้นจุดบริเวณที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันคือจุดเสี่ยงน้ำท่วมแล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยที่เป็นกระทบกับเศรษฐกิจก็คือตลาดจอมพลนะครับตลาดจอมพลก็จะเป็นทางน้ำผ่านเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่น้ำท่วมประจำนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทางคณะวิศวะของเราก็เลยเอาเครื่องมือเนี่ยไปติดตั้งเซ็นเซอร์ไปติดตั้งจุดพวกนี้เพื่อคอยเตือนภัยให้กับชาวบ้านนะครับซึ่งเราก็สามารถจะเข้าดูผ่านทางเว็บแอปก็ได้หรือจะโหลดแอปพลิเคชันมาดูเลยก็ได้นะครับครับ
ค่ะ
ครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ต้องเป็นการร่วมบูรณาการหลายกลุ่มหลายภาคส่วนทั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองรวมถึงเทศบาลเมืองขอนแก่นที่เก็บข้อมูล ชี้จุดแต่ละจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วม
ค่ะ
ระยะเวลาที่เราเริ่มทำมากี่ปีแล้วครับอาจารย์แอปพลิเคชันตัวนี้
ประมาณ3 ปีได้แล้วครับครับ
ระยะเวลา3 ปีที่ให้บริการมาแล้วอยากจะเจาะลึกลงไปกว่านั้นครับพี่ติ๊กครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับองค์ประกอบของแอปพลิเคชันตัวนี้การทำงานเป็นอย่างไรการใช้งานง่ายไหมเอาเครื่องนี้ก่อนเลยครับอาจารย์
ว่า
ครับส่วนตัวนี้ก็คือตัวอย่างนะตัวอย่างของเครื่องที่เราไปติดตั้งภายในก็จะมีอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆก็จะมีบอร์ดส่งข้อมูลซึ่งข้อมูลตัวนี้จะถูกส่งมาที่ Sci-Park ของมหาลัยขอนแก่นซึ่งก็จะเป็นตัวเก็บข้อมูลทั้งหมดเลยแล้วก็ประมวลผลนะครับในตัวนี้มันก็สามารถวัดปริมาณน้ำฝนได้นะฮะอันนี้พอดีเป็นตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เราก็จะมีสายเซ็นเซอร์ซึ่งตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เราก็จะไปวัดที่ท่อระบายน้ำแล้วก็จุดกำแพงฟุตบาทอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นตัวบอกระดับของเรานะครับพอมีข้อมูลจากจุดหน้างานที่ไซต์ที่เคยน้ำท่วมเสร็จเขาก็จะส่งข้อมูลมาที่เซิร์ฟเวอร์หลักที่อยู่ Sci-Park ของเรานะครับหลังจากนั้นเราก็จะประมวลผลบอกว่าฝนตกเท่านี้ จะได้ปริมาณน้ำเท่าไหร่นะครับหรือเซ็นเซอร์ก็จะแจ้งระดับแจ้งเตือนเราว่าเขียวเหลืองแดงซึ่งจะบอกครับก็จะบอกระดับ ว่ามันควรจะเข้าไปในพื้นที่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับส่วนปริมาณน้ำฝนที่ได้ตัวนี้มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะฮะ
ครับ
พอได้หน่วยเป็นมิลลิเมตรเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้เราก็เข้า โปรแกรมเราเพื่อจะคำนวณออกมาเป็นปริมาณน้ำนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องใช้หลักทางวิศวกรรมศาสตร์ในการคำนวณครับ
โอ้ก็ต้องใช้ความละเอียดในการเก็บข้อมูลซึ่งไม่ได้มีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียว
ใช่ค่ะ
ไปดูกันต่อหลังจากที่จะมีเครื่องเซ็นเซอร์หรือว่าเครื่องตัวนี้ที่อาจารย์เขียนไว้คือเครื่องเตือนภัยน้ำท่วม
เครื่องเตือนภัย ภัยน้ำท่วม
ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันเป็นการเก็บข้อมูลกระบวนการต่อไปก็จะไปที่หน้าจอเพื่อเห็นภาพชัดเจนให้อาจารย์พาไปเลยดีไหมครับอาจารย์ครับ
ดีครับ
ไปกันเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยอธิบายเพื่อให้คุณผู้ชมและแฟนๆรายการได้เห็นภาพชัดเจนนะครับน้องต้อมใช่ไหมครับสวัสดีครับน้องต้อมครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มกันเลยก็ได้ครับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ เริ่มจากใช้งานยังไงครับ
ครับก็ตัวนี้คือจะเป็นส่วนในส่วนของเป็น มีทั้งแอปพลิเคชันและตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับซึ่งตัวเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็คือสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ search ได้เลยครับเราไม่ต้องโหลดแอปครับ ก็ส่วนนี้นะครับก็จะมีในหลายส่วนครับในของ Smart City นะครับก็อาจจะมีส่วนของ Smart e-waste พวกนี้ก็คือเป็นถังขยะอะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะมีที่จอดรถอัจฉริยะจะอยู่รวมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู ระบบเตือนภัยน้ำท่วม
ซึ่งตอนแรกที่คุณผู้ชมหรือว่าเราที่อยากจะดูข้อมูลมีสองอย่าง2ช่องทางหนึ่งเราสามารถพิมพ์เข้าไปที่เป็น w w w ใช่ไหมครับ w w w อะไรครับ
ขอนแก่น Smart City
ขอนแก่น Smart City พิมพ์ได้เข้า Google จะขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นเหมือนกันทีนี้ก็จะไปที่หน้าจอแล้วครับเราจะไปดูที่ตัวแอปพลิเคชันเตือนภัยน้ำท่วมหน้าตาเป็นไงครับ
หน้าตาก็จะเป็นตัวแผนที่คือเทศบาลนครขอนแก่นครับแล้วก็มีจุดเป็นจุด ที่ตั้งติดตั้งเซ็นเซอร์ครับซึ่งในส่วนที่ติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับก็จะบอกอุณหภูมิความชื้นปริมาณน้ำฝนแล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์เตือนภัยน้ำท่วมครับที่มี3ระดับนะครับ ก็ตัวแรกครับก็จะติดตั้งอยู่ที่ในท่อระบายน้ำครับตัวที่2ก็คือติดตั้งที่ริมถนนตัวที่3ก็คือติดตั้งที่ เหนือเขาเรียกว่าเหนือริมถนนขึ้นมาครับก็คือจะเป็นเหมือน ส่วนของน้ำท่วมนะครับที่เป็นอันตรายครับ
ซึ่งหน้าจอนี้ก็จะแจ้งเตือนหลักๆก็จะบอกเป็นลักษณะของสีแบ่งเป็น3สีสีเขียวนี่คือปลอดภัยสัญจรกันไปได้สีเหลืองนี่ควรระวังหน่อยหลีกเลี่ยงได้ก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงแต่สีแดงนี่ห้ามไปเด็ดขาดเพราะถ้าไปนี่คือเรือจะดำน้ำทันที
อืม ใช่ ไปไม่ได้เลย เอ
นะครับ ก็เป็นจุดหลักๆ ที่จะเป็นจุดเซ็นเซอร์ไปตรวจทั้งหมดนี้คือ อย่างน้อยก็เป็นการแจ้งเตือนให้เราได้วางแผนการเดินทาง
ใช่ค่ะ
วางแผนการใช้ชีวิตการเตรียมขนข้าวของขึ้น หรือว่าไม่ต้องไปหลีกเลี่ยงกับน้ำท่วมพี่ติ๊กครับ
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
อาจารย์ครับนวัตกรรมตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเราคือคุณผู้ชมหรือหลากหลายหน่วยงานต้องการนำเครื่องตัวนี้หรือจังหวัดอื่นๆต้องการนำเครื่องตัวนี้ไปใช้ในพื้นที่ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ติดต่อได้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลยครับ
ง่ายๆเลยคุณผู้ชมไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีสาวสวยๆคอยให้ข้อมูลแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะหรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้พิมพ์ว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือจะพิมพ์เลยก็
ครับ
www.en.kku.ac.th นะคะก็เข้าไปได้เลยนะคะติดต่อนักวิจัยได้เลยค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.สุภสิทธิ์คนใหญ่มากๆนะครับที่มาให้ความรู้นะครับและขอบคุณน้องตั้มด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขาดไม่ได้คุณผู้ชมครับต้องขอบคุณพิธีกรสาวสวยนะครับพี่ติ๊กนะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ขอบคุณมากนะครับพี่ติ๊กครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ และนี่เป็นความร่วมมือระหว่าง NBT 11 TV อีสานร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นผ่านรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยครับ
เรียนโฉมประเทศไทยค่ะ
วันนี้ผมและแขกรับเชิญพร้อมทีมงานเปลี่ยนโฉมประเทศไทยลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ